กันที่ร้านฉัน
ก็หนู
อ่าลมกดมา นี่พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่ พวกเธอมาทำอะไรกันที่ร้านฉัน
แล้วตอนแรกขำอะไร
มึงรู้ดิกูก็ขำอ่ะมึงกูเป็นคนที่ขำแล้วกูจะขำไม่หยุดเลยเนี่ยเห็นไหม
ไอ้เขียวไข่เขียวคนเดียวกี้เราออกก่อน กี้มึงไม่ต้องไปเล่นกับมัน
นี่พวกเธอ
ตกด่าไปเลย
ไม่มึงเมื่อกี้กูก็เป็นอย่างนี้เลย
นี่พวกเธอมาทำอะไร
ไอ้กี้ขับ
กูกูขอปิดตาใช่ไหมนี่พวกเธอทำอะไรกันกูขอปิดตาใช่ไหมกูไม่อยากมอง เออเอ้ยใครมีแว่นตาบ้างใครมีแว่นตาบ้าง
ได้ไหมเหรอปีสองทุ่มกว่าสองทุ่มโอ้โหถ้าพี่พูดอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้กลับง่ายๆนะคะ
อะไรกันเนี่ยพวกเธอโอเค
แล้วเราก็โปรโมทได้
เอายัง เขียว
เดี๋ยว
เขียว ตั้งสติเขียวตั้งสติ สรุปพอเขียวตั้งสติได้กูขำเอง
เดี๋ยวอติมาเดี๋ยวปัญญาเตลิด ติเตลิด
เดี๋ยวมันยาก ไอ้ก่อน
ไม่ขำแล้วกูจะไม่ขำ
มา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 หนึ่งสองสามตั้งสติ
อย่าเพิ่ง